สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่างโจนะครับวันนี้ผมจะพามาดูความแตกต่างระหว่างรถเกี่ยว ดี ซี เก้าสิบสาม แล้วก็ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับไปดูเลยครับอันดับแรกนะครับ เราดูขนาดปากก่อนนะครับปากเกี่ยว ดี ซี เก้าสิบสาม แล้วก็หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้าจะใหญ่กว่ากว้างกว่านะครับ ส่วนของเก้าสิบสามจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นพูดระบบระบบตู้แอร์กับหลังคาก็แตกต่างกันธรรมดาครับเนาะถ้าเป็นหนึ่งร้อยห้าหลังคาก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับของเก้าสิบสามของเรานะครับช่วงล่าง จะไม่มีชุด auto Monroe นะครับยกรถเวลาเก็บเกี่ยวแต่ของตัวหนึ่งร้อยห้าจะมีชุด auto Monroe ให้นะครับ ยกขึ้นง่ายสะดวกสบายเวลาบำรุงรักษานะครับ ข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือตะแกรงคัดแยกครับ นี่ครับตะแกรงคัดแยกของ ดี ซี เก้าสิบสาม จะเป็นตะแกรงสองชุดนะครับชุดหน้าชุดหลังปรับได้ทั้งสองชุดเลยนะครับ จะแล้วว่าเก้าสิบสามนี่ข้าวสะอาดมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับดูกันเลยนะครับ ของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า จะเป็นตะแกรงยาวแผ่นเดียว เห็นไหมครับนี่ครับตะแกรงยาวแผ่นเดียวนะครับปรับได้สี่ระดับนะครับ ของร้อยห้าก็สะอาดเหมือนกันครับเพราะว่าตะแกรงเรายาวสามารถ ร่อนข้าวได้นานกว่า นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่ปรับปรุงมาท่อก็อยู่เหมือนกันนะครับทั้งสองจุดท่อท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อรองล่าง แต่ตัวนี้จะเป็นท่อควบบนนะครับ ส่วนอันดับต่อไปนะครับจะเป็นฝาครอบเฟอร์นิเจอร์ของเก้าสิบสามนะครับจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับส่วนของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ครับจะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างๆแล้วก็ด้านนี้ครับเป็นเหล็กหมดเลย นะครับจะเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงครับ หนัก ก็ได้แต่ชุดในเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่ชุดนี้จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยของหนึ่งร้อยห้านะครับ เนี่ยต่อไปนะครับส่วนคอสปริงนะครับที่ตัวนี้นะครับ ทั้งหนึ่งร้อยห้าแล้วก็เก้าสิบสามเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับพอปรับสปริงตัวนี้นะครับผม นะครับแล้วก็มาดูอันต่อไปนะครับ วงรับไอ้ราวนิ้วนวดนะครับของหนึ่งร้อยห้าจะมีสามวงนะครับสามสามข้าวนะครับสามข้าวที่รับไว้นะครับ แล้วก็ส่วนของเก้าสิบสามครับจะมีแค่สองข้าวไอ้สองวงนะครับที่รับไว้นะครับชุดนี้ มีแค่สองตัวนะครับ เพราะว่ามันกว้างกว่าอยู่แล้วครับเนาะมันเลยมีรับอีกอันหนึ่งตรงกลางนะครับเพิ่มมาตัวนี้ เพื่อป้องกันราวนิ้วนวดเราอ่อนเกินไปนะครับต่อไปชุดควบคุม control นะครับเหมือนกันทุกจุดนะครับยกขึ้นวางลงนะครับ หน้าถอยหลังเกียร์เหมือนกันนะครับรอบเครื่อง แล้วก็ที่แตกต่างจากร้อยห้ามาก็คือซิกตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะครับผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวซิกกุญแจครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับเป็นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าเรากดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ มันจะกลายเป็นเกจวัดความร้อนทันทีเลยนะครับนี่แหละความแตกต่างของจากหนึ่งร้อยห้าจากเก้าสิบสาม ที่แตกต่างออกมานะครับเพื่อเราได้รู้ว่าลดความร้อนขึ้นเยอะขนาดไหน นะครับ เพียงแค่สะบัดแค่ปลายนิ้วครับก็เปลี่ยนได้นี่ครับเป็นน้ำมันแล้ว แล้วก็ส่วนช่วงล่างนะครับของ ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ จะเป็น roller ลูกกลิ้ง roller แบบเจ็ดสิบอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ส่วนของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้านะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ครับ ลูกกลิ้งของหนึ่งร้อยห้านะครับจะเป็นลูกกลิ้งแบบสองลูก แต่แบบถอดออกได้แบบ taper นะครับ ถอดรถออกก็สามารถถอดได้เลยทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นลูกกลิ้งคนละอย่างเหมือนกับแตกต่างจาก ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับแล้วก็ ดูที่ชุดล้อนำนะครับของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้าครับจะเป็นล้อนำ อีก แบบหนึ่งนะครับจะเป็นล้อนำรุ่นใหญ่กว่า นะครับ ถอดออกง่ายนะครับ แล้วก็ไปดูของ ดี ซี เก้าสิบสาม ครับ ดี ซี เก้าสิบสาม ก็จะเป็นชุดล้อนำแบบ ดี ซี เจ็ดสิบ อยู่ นะครับเป็นล้อนำแบบปรับตั้งธรรมดานะครับปรับตั้งเหมือนกันทั้งสองชุดทั้งสองตัวนะครับแต่ชุดนี้แขนตัวนี้จะใหญ่กว่าเพราะรองรับน้ำหนัก ได้เยอะกว่านะครับ ชุดนี้เป็นแขนปรับตั้งธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับโปรเจกต์หลักเลยนะครับของ ดี ซี เก้าสิบสาม แล้วก็ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ที่แตกต่างกันมากสุดคือสีของตัวรถนะครับ ของ ดี ซี เก้าสิบสาม จะเป็นสีส้มเยอะมากเลยนะครับสีเขาจะเด่นมากเลยตัวนี้นะครับ ทั้งคันนะครับจะเป็นสีส้มรอบคันเลยนะครับสีเขาจะเด่นมากทางซ้ายทางขวานะครับ ของเขา ไอ้ ดี ซี เก้าสิบสาม ตัวนี้เนี่ยครับทางนี้ก็จะเป็นสีส้มทั้งหมดเลย ทางตู้นวดหรือว่าชุดถังพักข้าวครับจะเป็นสีส้มทั้งหมด ส่วนของหนึ่งร้อยห้าจะเป็นสีขาวสีส้มสลับกันอยู่นะครับแตกต่างกันมากเลย ก็สามยอมรับว่าเด่นมากครับอยู่กลางทุ่งเห็นได้ชัดมากเลยนะครับผมคร่าวๆนะครับความแตกต่างของรถเกี่ยว ดี ซี เก้าสิบสาม แล้วก็ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า มีความแตกต่างกันก็ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับ